ไร่อ้อยของเรามักพบกับสิ่งกวนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัชพืช โรคของพืช หรือแมลงศัตรูอ้อย ในช่วงที่ฝนตกชุก ความชื้นเหมาะสม สิ่งที่น่ากังวลคงหนีไม่พ้นแมลงศัตรูอ้อยอย่างหนอนกอ และถ้าในช่วงฝนแล้ง จะพบกับด้วงหนวดยาว เห็นตัวเล็กๆแบบนี้สร้างความเสียหายให้กับไร่อ้อย 2-3 ตันต่อไร่ ส่วนพี่ใหญ่อย่างด้วงหนวดยาวก็ไม่แพ้กัน สร้างความเสียหาย 5-8 ตันต่อไร่ รู้แบบนี้แล้วคงอยากรีบหาวิธีการจัดการแมลงศัตรูแล้วใช่ไหมล่ะ แต่อย่าลืมว่าเราต้องทำการสำรวจแปลงกันก่อน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างมาก โดยเริ่มจากให้เริ่มนับแถวที่ 5 กอที่ 5 เป็นจุดที่ 1 และถัดไปแถวที่ 5 กอที่ 10 เป็นจุดที่ 2 และเดินสำรวจตามลูกศรสีเขียวจนครบกอที่ 20 และจดบันทึกข้อมูลลงในตาราง โดยทำการสำรวจเหมือนกันนี้ทุกไร่ แต่หากมีข้อจำกัดด้านเวลา หรือกำลังคน ก็สามารถสำรวจ 20 จุดต่อพื้นที่ 40 ไร่ก็ได้เหมือนกันนะคะ เช่น สำรวจหนอนกออ้อยดูจากลำอ้อยเสียหาย 20 คูณด้วย 100 หารด้วยจำนวนลำทั้งหมด 150 จะได้ 13% เอาละ หลังจากสำรวจแปลงกันแล้ว พบการระบาด มาถึงวิธีการจัดการก่อนที่จะเกิดความเสียหายที่รุนแรงไปมากกว่านี้ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ค่ะ เริ่มจากวิธีกล เมื่อพบศัตรูพืชจำนวนน้อย สามารถใช้แรงงานคนหรืออุปกรณ์ช่วยในการจับแมลงออกมาทำลาย เช่น กับดักแสงไฟ กับดักหลุม กับดักกาวเหนียว ต่อมาคือวิธีเขตกรรม สามารถทำได้หลากหลายตั้งแต่ 1. การปรับปรุงสภาพแวดล้อม ทำให้แปลงอ้อยสะอาด การขยายร่องปลูกให้กว้าง เพื่อให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรง ทนทานต่อการเข้าทำลายของศัตรูพืชได้ 2. การพักดินด้วยการปลูกพืชตระกูลถั่ว เพื่อตัดวงจรโรคและแมลง 3. การปรับเปลี่ยนพันธุ์อ้อย เพื่อกำจัดอาหารและขอบเขตการระบาด 4. ใช้ชีววิธีหรือ Biological Control ซึ่งเป็นการควบคุมศัตรูพืช ด้วยวิธีธรรมชาติ ได้แก่ ตัวห้ำหรือ Predator ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย สามารถกัดกินฆ่าเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว ตัวเบียนหรือพาราไซต์เป็นแมลงศัตรูธรรมชาติ ที่อาศัยแมลงด้วยกันเพื่อการดำรงชีวิตของตัวอ่อน เชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคกับแมลง หรือ Insect Pathogen ทำให้แมลงป่วยเป็นโรคตายได้ เช่น เชื้อรา แบคทีเรีย เมื่อเราทราบถึงวิธีการต่างๆ เพื่อป้องกันการระบาดแล้ว เรายังสามารถใช้วิธีการผสมผสาน Integrated Pest Management หรือ IPM เป็นการควบคุมศัตรูพืช โดยใช้หลาย ๆ วิธีร่วมกันอย่างเหมาะสม เพื่อให้การควบคุมศัตรูพืชมีประสิทธิภาพ ประหยัดและปลอดภัยที่สุด และที่สำคัญไปกว่านั้น การตัดอ้อยสด งดเผา จะช่วยรักษาแมลงศัตรูตามธรรมชาติ ไม่สร้างมลพิษ แถมได้อ้อยสด มีความหวานสูงเข้าโรงงานอีกด้วยล่ะค่ะ